คุณวนิดา
คะ
ระฆังชาติใดดีที่สุด
แล้วค่าอะไรคุณจะรู้ไหมคะเนี่ย
เบลเยียม คุณยีราฟ ทำไมเวลาเปิดตู้ยาต้องปิดและเปิดเบาๆ
เดี๋ยวยานอนหลับคนอื่น
ถูกต้องค่ะคุณโรเบิร์ต เซอร์ไอแซคนิวตันรู้อะไรจากการที่แอปเปิลหล่นใส่หัวของเขา
ก็จากที่ผมได้ศึกษาประวัติของเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ก็มันจะ
พ่อของคุณไม่ใช่เหรอคะ
พ่อผมโรเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ
เอาขอโทษ
ของของโลกอะครับ
เหตุคำตอบคือเขาควรจะย้ายที่นั่งไปที่อื่นครับคุณศรีธัญญา ทำไมนกจึงบินมาประเทศไทยจากทางทิศใต้ครับ
มันบินไปบินมา บินมาบิน
อีบ้าคุณคำตอบนะคะ ที่มันบินมาจากทางทิศใต้เพราะว่ามันเดินมาไม่ได้อะคุณหญิงครับวันอะไรโอ้ยโอ้ยมาทำแล้วปล่อยเป็ด ทำไมหินจึงจมน้ำ
เพราะว่าหญิงมันหนัก
ผิดคำตอบเพราะหินมันว่ายน้ำไม่เป็นคุณโสตู สีอะไรดูโง่ๆ
สี
สีมึงสีหน้ามึงตอนนี้ไงคุณโอเนต ตาของซินเดอเรลล่าชื่ออะไร
แอนค่ะ
ถูกต้องเพราะแอนตาซินเจ๊เกียว
เก็บค่ะ
ดีมาก ชิเป็นหลานใคร
พี่ค่ะ
ถูกต้องฮิตาชิ วนิดา
ค่ะ อะไรนะคะ
พระใช้อะไรตีระฆัง
ใช้ไม้สิคะไม่ได้ใช้หัว
ผิดคำตอบคือใช้เนนะหาขี้เกียจคุณยีราฟ
อ่า
กัดแอปเปิลหนึ่งคำเจอหนอนหนึ่งตัวกัดแอปเปิลสองคำเจอหนอนสองตัวถามว่ากัดแอปเปิลจนเจอหนอนกี่ตัวจึงจะตกใจสุดขีด
คือโต
ครึ่งตัวถูกต้องอ่ะ คุณโรเบิร์ตปีอะไรมีหลายสี
ผมได้วิจัยมาหลายปีนะครับ ไอ้ปีที่มีหลายสีอ่ะมันไม่มีหรอกครับ
ผิดคำตอบคือปีโป้ค่ะวันนี้เขาอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะคะคุณศรีธัญญา แล้วปีอะไรมีสีเดียว
อ๋อ ปีโป้อันเดียว
ถูกต้องจ้าคุณเก๋ แล้วปีอะไรไม่มีสี
ปีโป้
ถูกต้องค่ะ ชอบก็กดไลค์สิคะ
บนหมด พักโฆษณา
หมดเวลาค่ะ โหวต คุณโรเบิร์ต ใครคือจุดอ่อนของทีมโหวตครับ คุณยีราฟครับ คุณสีใครคือจุดอ่อน
ยีราฟ นางนิดค่ะ
คุณนิดโอเน็ตครับ
คุณโจตูค่ะ คุณยีราฟค่ะ คุณยีราฟค่ะ คุณโรเบิร์ตค่ะ
เจ๊เกียว คุณโหวตใครออกคะ
ยีราฟค่ะ
ทำไมคะ
เขาพูดไม่ชัดค่ะเจ๊เกียวฟังแล้วจะแหลงหูค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณนิดคุณโหวตใคร
คุณโจตูค่ะ
เพราะอะไรคะเขาไม่เคยจะมาจับจ้วงคุณเหรอคะ
ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบที่หน้าเขาค่ะ
โอเคค่ะ สรุปแล้วผู้ที่มีคะแนนโหวตต่ำสุดนั่นก็คือคุณ ยีราฟ คุณคือจุดอ่อนที่สุดของทีมเชิญค่ะ และแล้วก็กำจัดพวกโง่เขลาเบาปัญญาได้หนึ่งคน ที่อยู่พวกเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีสมองเหลือแค่ไหนที่จะตอบคำถาม รอบที่สาม เราจะเริ่มจากผู้ที่ดูแล้วน่าจะมีอวัยวะที่แกร่งที่สุด นั่นก็ได้แก่คุณโจตู เราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนในบัดนี้คุณโจตู จุฬาเข้าธรรมศาสตร์ได้แต่ทำไมธรรมศาสตร์ถึงเข้าจุฬาไม่ได้
ติดม็อบเสื้อแดงครับ
ผิดคำตอบเพราะว่าจุฬาลงกรณ์อ่ะคุณนิกโอเน็ต ทำไมชีจึงไม่กล้าเข้าจุฬา
เพราะชีเป็นผู้หญิงค่ะ
ผิดคำตอบเพราะมีพระเกี้ยวคุณเจ๊เกียว
เก็บค่ะ
นกอะไรเอ่ยติดตัวติดกับเท้าหัวติดกับเท้าปีกก็ติดกับเท้าปากก็ติดกับเท้า
นกกัน
ผิดคำตอบคือนกโดนเหยียบติดตีนนี่เลยค่ะ คุณวนิดา
คะ
คนอะไรมีสองตา
คนอย่างฉันนี่แหละค่ะ
ผิดคำตอบคือคนที่มีสองยายอ่ะคุณโรเบิร์ต ทำไมไม่ควรดื่มสุราขณะขับรถ
เพราะว่ามันจะทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลงครับ
ผิดคำตอบคือเพราะเดี๋ยวมันจะหกนะคะคุณศรีธัญญา พยาบาลกลัวอะไรที่สุด
กลัว กลัวเข็มฉีด
ถูกต้องค่ะนี่อาจเป็นอานิสงส์ที่คุณอยู่โรงพยาบาลมานานนะคะอีบ้า คุณหญิงคะวันอะไรล้างจานอย่างไรไม่ให้มือเปียก
ใช้หัวล้าง
ถูกต้องค่ะ คุณโสตู สมมติว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งทั้งร้านมีโต๊ะอาหารสี่โต๊ะโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองเพิ่งสั่งอาหารโต๊ะสาม จ่ายเงินแล้วโต๊ะสี่เบี้ยวคุณจะทำอย่างไร
มีกี่โต๊ะนะครับ
สี่โต๊ะค่ะ
อ๋อล่อแม่งแล้ว
เขาเบี้ยวคุณคุณล่อเลยเหรอฮะ
ล่อแล้ว
โต๊ะเบี้ยวคุณล่อเลยเหรอฮะ
ล่อเลย
คำตอบคือจัดให้มันตรงสิคะอีง้อ คนนี้โอเน็ต คนเป็นเอกเพราะอะไร
เพราะว่าเขาถามก่อนค่ะ
ผิดคำตอบเพราะคนมันซวย
อ่า
คนมันซวยนะครับหมดเวลาหมดเวลา ใครคือจุดอ่อนที่สุดของทีม ใคร ที่ไม่สมควรอยู่ร่วมกลุ่มของคุณอีกต่อไป ใครคือจุดด่างพร้อยที่สุดของทีม ถึงเวลาของการกำจัดจุดอ่อนนะ คุณโรเบิร์ตคุณเลือกใคร
โหวตตัวเองครับ
คุณศรีธัญญา
เนี่ยโรเบิร์ต
คุณหญิง
นิก
คุณโจตู
นิดเอาเน็ตครับ
น้องนิด น้องนิด
โอดโรเบิร์ตค่ะ
เจ๊เกียว
คุณหญิงค่ะ
คุณวานิดา
โรเบิร์ตค่ะ
คุณเจ๊เกียวทำไมคุณถึงโหวตคุณหญิงออก
ฉันหมั่นไส้มันค่ะเอะอะไรใช้ผัวค่ะ
คุณหญิงทำไมคุณถึงโหวตเจ๊เกียวออก เออคุณโหวตใครนะ ทำไมคุณถึงโหวตน้องนิดโอเน็ตออก
เขาเป็นหญิงข้างเจ๊เกียวค่ะ
คือคุณกำลังหมายความว่าคุณเกลียดเจ๊เกียวเลยพาไปถึงอีนิดใช่ไหมคะขณะที่เจ๊เกียวคุณคิดว่าเขาคุณสลัดเขาไม่ออก
อยากจะอยู่เจอหน้าเหมือนจะตาย
โอเคค่ะ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาทำให้คุณโรเบิร์ตต้องกลับไป